ไปดูกันว่าถุงยางอนามัยเนี่ยก่อนที่จะมาจำหน่ายเนี่ยเขาต้องผ่านการขั้นตอนทดสอบเทสนะฮะถึงระดับความทนทานวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นี่เขาจะเอามาเฉลยให้เราดูเป็น
สาธิตให้ดูน่าสนใจมากนะคะเพราะโอกาสจะได้ชมเข้าไปดูว่าเขาทดสอบยังไงกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้งานได้อย่างมั่นใจเนี่ยนะคะ
ครับ ครับไปดูกันเลยครับ
ไม่ใช่เสียงค่าตัดตอนที่ไหนนะคะ นี่เป็นหนึ่งในวิธีการทดสอบถุงยางอนามัยที่คุณผู้ชายใช้บริการกันอยู่ ไม่ว่าจะแบบไหนยี่ห้อไหน ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพกัน แต่จะตรวจอะไรกันบ้างนั้น ลองไปฟังกันเลยค่ะ
การตรวจทางห้องปฏิบัติการของเรานั้นเนี่ยนะครับ ได้รับการยอมรับในมาตรฐาน นะฮะ ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยครับ ซึ่งเรียกว่า ISO Guide 25 นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผ่านการตรวจสอบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วเนี่ย ทุกท่าน มั่นใจได้เลยครับว่าคุณภาพ ในการป้องกันนั้น 100% ทั้งในความคงทนซึ่งเรามีการตรวจหลายวิธีด้วยกัน โดยการเป่าลมก็ดีโดยการ ใช้ น้ำถ่วงนะครับ ซึ่ง จะไม่มีความผิดพลาด
ก่อนใช้ก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยตนเองอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหมดอายุบนฉลากข้างกล่อง และวิธีใช้งานจะได้เป็นการป้องกันที่ช่วยให้ปฏิบัติการของคุณปลอดภัยด้วยค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่เราทำการศึกษาวิจัยถุงยางเนี่ยนะฮะ หลังจากการใช้งานแล้วว่ายังมีอัตราความล้มเหลวอยู่ถึง 5% นั้นเนี่ยนะฮะ อันที่หนึ่งก็คงจะเป็นขนาดที่ไม่ถูกต้อง อันที่สองก็คือถุงยางที่เสื่อมสภาพเนื่องจากการเก็บรักษาของสถานที่ขาย ถุงยางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโดนความร้อนมากเกินไปจนกระทั่งยางเสื่อมคุณภาพทำให้แตก หรือ ถูกมดชอนชัยทำให้ถุงยางรั่ว นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ๆนอกจากนั้นความล้มเหลวก็อาจจะเกิดจากการใช้ถุงยางไม่เป็น เพราะการใช้ถุงยางนั้นต้องบีบกระเปาะตรงปลายถุงยางเนี่ยให้ลมออกให้หมดซะก่อนจึงจะมีการสวมใส่เข้าไป ถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ถุงยางแตกระเบิดได้ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของการใช้ถุงยาง